Good morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ
แล้วเรามีไหมครับ พฤติกรรมในการพูดที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเขาอยากคบค้าสมาคมกับเราเขาอยากเป็นเพื่อนเราเขาอยากพึ่งพาเรา มีครับ 4 พฤติกรรมในการพูดที่ทำให้คนอื่นเนี่ยอยากเป็นเพื่อนหรือว่าอยากคบค้ากับเรานะครับ หลักของสิ่งที่เรียกว่า HAIL ซึ่งคุณจูเลียนเนี่ยเคยพูดใน TED Talk เอาไว้ HAIL HAIL มีอะไรบ้างนะครับ เราลองมาฟังกันครับ H ตัวที่ 1 ก็คือ honesty ความซื่อสัตย์เมื่อกี้ผมเพิ่งจะพูดถึงนะครับ เรื่องของเครดิตในการเชื่อใจของคนหนึ่งคนที่เขาจะมานั่งฟังคุณเล่าเรื่องราวต่างๆ หรือว่าเสนอไอเดียครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนโกหกมากๆ เครดิตคุณก็จะหายไปเรื่อยๆ ในทางตรงกันข้ามเลยนะครับ ถ้าเกิดสมมติคุณเป็นคนที่พูดจริง ๆ นะครับ แล้วก็พูดข้อมูลถูกต้องบ่อยๆ ครับ เครดิตคุณก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ คุณจะกลายเป็นคน high credit หรือว่าคุณจะกลายเป็น credible person หรือว่าเป็นคนที่แบบมีความน่าเชื่อถือสูง คุณก็จะเป็นที่รักของผู้คนครับ 2 ครับ authenticity หรือการพูดนะครับแบบมีจุดยืนแล้วก็เป็นตัวของตัวเองครับ คนจะรักในสิ่งที่คุณเป็น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเอง ชอบเรียนรู้ชอบฟังสื่อต่างๆครับ แต่เผอิญนะครับ คุณก็เปลี่ยนสไตล์การพูดตลอดเวลาเลย มันขึ้นอยู่คล้ายๆกับว่าวันนั้นน่ะ ก่อนหน้านั้นคุณไปฟังใครมา แล้วคุณกลายเป็นคนพูดร้อยบทบาท พูดร้อยเวที พูดร้อยบทละครเลยนะครับ สักพักคนก็จะจำคุณไม่ค่อยได้ เพราะว่าคุณไม่ได้มีจุดยืนหรือว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ วันนี้คุณจะต้องเป็นนะครับ คนที่สามารถพูดให้เป็นตัวของตัวเองที่สุด หาสไตล์ของคุณให้เจอ แล้วคุณจะเป็นที่ต้องการนะครับ หรือว่าคุณจะเป็นนักพูดที่มีหลาย ๆ คนอยากจะฟังครับ 3 คือ integrity หรือการที่พูดแล้วทำในสิ่งที่ตัวเองพูด การพูดแล้วทำในสิ่งที่ตัวเองพูดนะครับ มันจะทำให้คุณมีเครดิต ในฐานะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำอาชีพของการเป็นโค้ช ถ้าเกิดคุณทำอาชีพของการเป็นเจ้านาย เป็นผู้จัดการ เป็นผู้บริหารหรือว่าเจ้าของธุรกิจครับ การสอนคนอื่นให้ทำเรื่องต่างๆ อาจจะดูนะครับเป็นเรื่องที่ต้องใช้ภาษากาย ต้องใช้การฝึกฝน ต้องใช้ทักษะการพูดหน้าเวที หรือว่าพูดในที่สาธารณะครับ แต่คุณเชื่อไหมครับ การสอนคนอื่นให้คนอื่นออกไปทำแล้วได้ผลลัพธ์100%จริง ๆ คุณต้องทำอย่างที่คุณสอน หรือว่าคุณต้องทำอย่างที่คุณพูดด้วยครับ พูดให้ฟังอ่ะมันดังแค่หู แต่ทำให้ดูอ่ะมันดังถึงใจเลยนะครับ ตัวที่ 4 ครับ ตัวสุดท้ายของคำว่า HAIL นะครับ ก็คือตัว L ครับ ก็คือ love นะครับ หรือว่าพูดด้วยความรักและความปรารถนาดี ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นคนที่พูดโดยความหวังดี หรือว่าพูดด้วยความปรารถนาดีกับผู้ที่กำลังฟังอยู่นะครับ หรือว่าคนที่คุณกำลังมีบทสนทนาร่วมอยู่ เขาก็จะรู้ด้วยเองโดยอัตโนมัติครับว่าคุณเนี่ยพูดด้วยความจริงใจ คุณด้วยพูดด้วยความซื่อตรง แล้วก็คุณเนี่ยพูดด้วยความหวังดีครับ คือเอาจริงๆเนี่ยตัว L ตัวสุดท้ายอ่ะสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะ L นี้หรือคำว่า love เนี่ยจะเป็นตัวบล็อกบาปทั้ง 7 ที่พูดไว้ก่อนหน้านี้ครับ คุณไม่มีทางพูดด้วยความหวังดี แล้วก็พูดนะครับ ตัดสินคนที่กำลังฟังคุณอยู่ได้ คุณไม่มีทางนะครับรักคนที่กำลังฟังคุณอยู่ครับ แล้วก็พูดจาให้ร้ายหรือว่าพูดเพื่อทำลายเขาได้ คุณไม่สามารถทำสองอย่างพร้อมกันได้ เพราะฉะนั้นนะครับ4พฤติกรรมที่จะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่น่านับถือ เป็นคนที่น่าคบค้าสมาคมด้วย หรือว่าเป็นพฤติกรรมทางการพูดที่จะทำให้คุณเนี่ยมีเครดิตนะครับ H honesty นะเป็นคนที่พูดจาด้วยความซื่อสัตย์พูดข้อมูลตรง A authenticity หรือว่าพูดให้เป็นตัวตัวเองครับ ก็คือมีจุดยืนเป็นของตัวเอง พูดให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ I integrity พูดแล้วลงมือทำทำตามที่เราพูดครับ แล้วก็ L love นะครับ ก็คือพูดด้วยความรักความห่วงใย
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ